จริงๆอ่ะก็คือเริ่มเล่นเพราะว่าความสะดวกนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นย้ายบ้านอยู่ แล้วก็เราย้ายไปใกล้ๆสนามฮอกกี้เลย แล้วก็ตอนที่ขับรถผ่านไปสนามฮอกกี้ผมก็เลยเห็นว่าแบบเฮ้ยใส่ใส่ชุดแล้วก็เท่เลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองแล้วขอพ่ออยากเล่นฮอกกี้อ่ะเออประมาณประมาณ แปด ขวบครับ แล้วก็ชุดใหญ่ก็เลเวลสูงสุดที่ผมเล่นก็คือ ซี เอช แอล ก็คือเอ่อ Champions Hockey League ก็เหมือน Champions League เหมือนที่บอลน่ะ ที่แชมป์มารวมกันทั่วโลกแล้วก็แข่งกัน หลังจากนั้นบาดเจ็บนะครับ ก็มันเป็นช่วงเวลาที่ยากนิดนึง เพราะว่าหมอก็เลยบอกว่าอาจจะต้องกลับมาแบบ recover สัก หนึ่งถึงสอง ปี กลับมาเลเวลนี้ไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ย อยากไป เที่ยวไทย เพราะผมก็ยังเล่นไม่ได้อยู่แล้วปีนี้ก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปบ้านที่อุดร ก็อยู่ที่อุดรสัก สามสี่ เดือนมั้ง หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆอยากอยู่ไทยมากเลยอ่ะ ก็เดินทางมาที่กรุงเทพก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ถึงวันหนึงมีคนบอกว่าเฮ้ย หน้าตาแบบนี้อยากเป็นโมเดลไหม ก็ หลังจากหลังจากวันนั้นก็เข้าวงการโมเดลลิ่งแล้วก็เริ่มถ่ายโฆษณาเยอะ แล้วก็เข้าวงการถ่ายละครด้วย แล้วเพิ่งปีที่แล้วก็ได้รับ มิสเตอร์ Global Thailand